สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวคำมีกันอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้สิพามากินทีเด็ดครับ ตั้งหม้อไว้แล้ว ต้มครับ ต้มเปรตเลยมื้อนี้ครับผม ต้มเปรตครับ ต้มเปรตนะครับ ต้มเปรตปลานะครับ เดี๋ยวน้ำร้อนแล้ว เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนนะครับพี่น้องนะครับผมเนาะ นะครับ ใส่กันเลยนะครับ บ่ต้องอีหยังมากมายนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ใส่เกลือลงไป ถอยไปก่อน น้ำปลาครับ แล้วแต่มักเด้อ แล้วแต่มักพี่น้องเลยนะครับผม ใส่หลายเค็มเด้พี่น้อง <laughs> ซิมมันก่อนเด้อ ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้นะครับ อูมามิ ใส่เข้าไป ใส่หมดเลย อย่ากวนเด้อ อย่ากวนเด้อลูกเด้อ อย่ากวนเด้อ ไปไป แม่ ขี้ดื้อนี่ ขี้ดื้อนี่ นะครับ หมาน้อยสองตัวอยู่นี่ก็กวนดีๆ พี่น้อง ตะไคร้ โอ้ย โอ้ย ฝงใส่คน <laughs> นะครับ ข่าลงไป นี่ ข่าลงไปครับ สมุนไพร ดับกลิ่นคาว ดับกลิ่นคาว อ้าว ใบมะกรูด นะครับ พริกลูกโดดใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นะครับ ใส่ข่าหลายๆ ก่อนพี่น้องนะครับ มักข่านี่จะได้เป็นคนมีค่านะ นะครับ เขือเทศใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นะครับ ลูกโดดไปอีกนะครับ <laughs> อุ๊ย ใส่มะขามจักหน่อยก่อน ใส่มะขาม มะขามส้มนะครับเนาะ จะได้ส้มม้อยๆ นะครับพี่น้อง ส้มม้อยๆ ส้มม้อยๆ นะครับ อ่ะ นี่คือเครื่องสมุนไพรเฮาเรียบร้อย พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ฝดรั่ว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 นะครับ นะครับ ก็คือ นะครับ วัตถุดิบหลักจากธรรมชาติครับ นี่นะครับ ปลากระทิงคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ปลาทิงหรือปลาหลาดเนาะนะครับ เดี๋ยวไปตกมาสดๆ เลยนะครับ นะครับ ตกมาเมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวต้มเปรต คือต้มเปรตปลาไหลนี่สิเป็นจั่งใดนะครับ นะครับ บ่าวคิดว่ามันบ่น่าพลาดนะครับผม มันต้องอร่อยแน่เลยนะ ใส่เป็นตัวไปเลยพี่น้อง ใส่เป็นตัวไปเลย นี่ ใส่เข้าไปอีกครับพี่น้อง ใส่ลงไปอีก นี่ ใส่เข้าไปอีก เอ้ย นะครับ รอจักแป๊บนะครับ รอจักแป๊บก่อนเด้อนะครับ รอจักแป๊บหนึ่งนะครับ รอเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ นะครับ เป็นได เนื้อเป็นไดครับ เนื้อเป็นได เห็นเนื้อไปพี่น้องนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมมาแล้วครับ หอมห้วยห้วยแล้ว เริ่มมีกลิ่นหอมละ เริ่มมีกลิ่นหอม อุ้ย โอ้โห โอ้ย นะครับ ขออนุญาตเปิดแก๊สจักหน่อยนะครับ ตำแก๊สเข้าไปจักหน่อยก่อนพี่น้อง ตำแก๊สเข้าไป <laughs> ตำเชื้อเพลิงเข้าไปครับ ตำเชื้อเพลิงเข้าไป มา บาดนี้ บุ้ย ครับผม เนื้อปลาขาวจั๊วะ เดี๋ยวต้มไปจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสีเพิ่นก็สิเปลี่ยนนะครับ ต้องให้นัวๆ ใส่กับบักเขือ บักเขือเทศนี่ เฮ็ดให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นไปนะครับ ยิ่งขึ้นนะครับ ต้มเปรตคือต้มเปรตปลาไหลไปเลยพี่น้อง มันจะเป็นจั่งใดมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาลองกันเบิ่งนะ กินคานี่แหละครับผม <laughs> บ่ออกเลย กินคานี่เลยนะครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยนะครับ ให้เขาสุกก่อนเด้อพี่น้อง อดใจรอนิดนึงนะครับ นะครับ ก็มีอีกทีเด็ดนะครับ ใบกะเพรานะครับ ใบกะเพรานะครับ ใบดับกลิ่นนะครับ ให้มันหอมๆ ตื่มกันเข้าไปอีกพี่น้องนะครับ มันต้องสุดยอดแน่ๆ เลยผมว่านะครับ มันต้องสุดยอดแท้ๆ นะครับ ขออนุญาตย่างไปเอาของเขาแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เฝ้าไว้เด้อ พวกเจ้าเฝ้าข่อยไว้เด้อนะครับ อย่าให้มันขวมเด้อ เดี๋ยวหมาสิขวมเด้อพี่น้องเด้อ เฝ้าไว้ให้แหน่เด้อ เฮ้ย บ่มีโบกแก้คาวบ่ บ่มีโบกบ่ มีโบกบ่ มีแก้วบ่ ฮะ บ่มีแก้ว บ่เป็นหยัง นั่นนะ ว่าแล้วตัวมันมามั่ว ถอยไป หลบไป โอ้ย หมาน้อยก็กวนดีดีครับ พี่น้องนะครับ เป็นไงพี่น้อง ฟดดีบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อย่ากวนเด้อลูก อย่ากวนเด้อ อย่ากวนเด้อ โอ้ เบิ่งสีสันพี่น้อง อายทวน ทวน ทวน หอมห้วย ใกล้ได้เวลาแล้วครับ ใกล้ได้เวลาแล้ว อย่ากวนลูก อย่ากวน หมาน้อยสองตัวนี่ก็กวนดีดี ถอยไป ถอยไป จะโดนน้ำฮ้อนนี่ ถอยไป ถอยไป ถอยไปเลย ถอยไปเลย โอ้ย ฝนปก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  ทีเด็ดครับ ทีเด็ด ทีเด็ดเฮาคือเก่านั่นแหละครับ นะครับ โอ้ย แบบว่า ต้มเปรตหม้อไฟเลย <laughs> มันต้องแซ่บแท้ๆ ผมว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ เลยนะครับ สุกไปเลยฮะ ปลานี่ฮะ เก่ามันสุกบ่ยากนะ ผมว่า โอ้ย เครื่องสมุนไพรเฮาครับ เบิ่ง พี่น้อง เบิ่งเนื้อปลา ขาวจั๊วะเลยครับ เห็นบ่ ขาวจั๊วะเลย ต้มอีกหน่อยก่อนครับพี่น้อง ยังแข็งๆ อยู่เนาะ นะครับ ยังแข็งๆ อยู่นะครับ มาเด้อบัดเนี่ย พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเลย ต้มเปรตประหลาดของเฮาพร้อมแล้ว เยี่ยมเลย ทีเด็ด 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 ทีเด็ดอีหลีครับพี่น้อง วัตถุดิบหลักจากธรรมชาติของเฮานะครับผมเนาะ หาเองกินเองต้มเองครับผม สุดยอดอยู่แล้ว หอมห้วยๆ แบบถืกกลิ่นควันไฟนำไหมพี่น้อง ควันไฟนำ คิดฮอดบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาแท้เนาะพี่น้องเอ้ย บัดนี้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวตักฟองก่อนนะครับ โอ้โห ฟองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มา บัดนี้ผมว่าน่าจะได้ที่แล้วล่ะครับผม เดี๋ยวเราตักกินข้างนอกเอานะครับ เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆ เนาะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแก๊สออกก่อน ถอยไปเด้อ ถอยไปเด้อ เออ นี่บัด เป็นแบ็คกราวด์อยู่ทางด้านหลัง พี่ควันห้วยๆ อยู่เห็นอ่ะเนาะ เอาละบัด ขออนุญาตซิมมันก่อนนะพี่น้อง ซิมมันจักหน่อยก่อน หอม หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง บ่แน่ใจ ขออีกทีหนึ่งครับ มา พี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอดแล้ว นะครับ ขออนุญาตใส่ หอมจักหน่อย หอมใส่เข้าไป นี่ครับ ทีเด็ดเอาเลย โรยด้วยใบกระเพรานะครับ ผักอีตู่ไทยนี่แหละครับ หอมๆ บาดนี้ โอ้ย หอมให้พี่น้อง อื้อหือ ซิมเบิ่งกันพี่น้อง มา พร้อมแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พร้อมแล้วครับ ต้มเป็ด ต้มเป็ดประหลาดนะครับ ต้มเป็ดประหลาดเด้อนะครับ ต้มปลาด ต้มปลาด ต้มปลาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง อุ้ย ฮ้อนเลยครับพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยครับ ฟังใส่เลย <laughs> โอ้ บ่เห็นเลยพี่น้องเนาะ นะครับ มันตามนี้แล้วรถอะ เอาตามนี้เลยครับพี่น้อง อู้ ฮ้อน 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 มาครับพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน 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 พี่น้อง ตอนขาครับ บ่าวมักกินขาเด้ ตอนนี้ซดแต่น้ำไปก่อน เดี๋ยวเอาปลาออกมาก่อนพี่น้อง ให้มันเย็นๆ กันครับ จะได้กินง่ายๆ เนาะ ตอนขาตอนนี้ดูพี่น้องมึงดู โอ้ ฮ้อน โอ้ เจ้ามึง สมุนรอกินแล้วด้านหลัง อย่ากัดกันเด้อ โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเลยพี่น้อง มูมามเลยจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวพ่อใหญ่เนี่ยแล้วเราเลยสิมาด่าผมอีก <laughs> ลูกน้องก็รอกิน <laughs> ซดน้ำฮ้อน แบบโล่งคอเลยครับ ไป กินสหาย เน้นกับนะครับ บ่เน้นข้าวเด้อ <laughs> สดฮ้อนๆ มีแฮงพี่น้อง มีแฮงคัก โอ้ย พี่น้องเบิ่ง สหายกิน เอาบ่ได้กินบักพริกหน่วยนี่จักเทื่อ ลูกโดด ต้มบ่โดนกะเปื่อยไหมพี่น้อง สุดยอดครับ เอ้า สหาย โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก มาแซ่บแท้ ไหลออกนำคาง ต้มเปรต เนื้อขาวๆ หวานหวาน หากิน หากิน ซดน้ำไปจักบาดครับพี่น้อง ทรงอยู่แล้ว <laughs> แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี แบบต้มปลากระทิงหม้อไฟครับ สุดยอดอีหลี แบบต้มสดร้อนๆ สดๆ ร้อนๆ แหมเฮียพี่น้อง แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก แซ่บแฮงพี่น้องนะครับผมนะ โอ้ แซ่บอีหลีนะครับ แบบสดร้อนๆ นะครับ มีแฮงคอนะครับ แซ่บๆ สุดยอดเลยครับคลิปนี้นะครับผมนะ โอ้ บ่าวคำมีคอนเฟิร์มเลยครับ แซ่บอีหลีนะครับ นะครับ โอ้ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแหน่ก็เด้อ แหน่เด้อ ฝากนำแหน่เด้อกันแล้วกันพี่น้องนะครับ โอ้ย ติดๆ ขัดๆ ระบาดนี่น้ำก็ทรงสิบกนะครับผมเนาะ นะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะ สำหรับไว้พบพ้อกันในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะพาไปกินอีหยังอาหารพื้นบ้านอีกนะครับ ไปพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ